ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่โคมอยู่หมุนนะ ถ้าทำไมวันนี้เสียงแปลกๆนะผม ก็วันวันนี้พ่อผมนอน ก็มีคนมีพ่อผมนอนอยู่นะครับผมผมก็เลยต้องเงียบๆหน่อยครับผม ไม่งั้นผมโดนบ่นแน่นอนครับโอเค ผมจะไม่ทำการหัวร้อนนะครับผมเพราะว่าถ้าหัวร้อนปุ๊บเนี่ยพ่อผมจะตื่นปั๊บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนด่านะครับผม
อือฮึ
ผมไม่อยากจะโดนด่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำการตัดเข้าเกมกันเลยนะครับผมอ่ะอ๋อแล้วผมมากับแขกรับเชิญไม่เชิงแขกรับเชิญแล้วครับ เป็นอาคู่ เป็นอ่าคนที่อยู่ด้วยกันนะครับผมก็คือไอ้ tonmai ครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
อ่าสวัสดี
tonmai
สวัสดีครับ
โอเคนะครับผม
มาเล่นเกม ถ้าเกิดต้องขออภัยถ้าเกิดไม่ซ่าๆหน่อยนะ เพราะคลิปมันเป็นอะไรไม่รู้ มันซ่าซ่า
โอเค
ไปเริ่มเกม
ได้เลยเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำการการคัดทำการตัดมาเรามากันแล้วนะครับผมด่านนี้ด่านสกายฟลูสนะผมจะไม่ทำการหัวร้อนนะผมพยายามที่สุดแล้วนะที่จะไม่ให้ตัวเองหัวร้อนเพราะว่าพอผมนอนอยู่นะก็ย้ำไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมามาเอ้าเป็นอะไรวะเนี่ยมา
แล้ว
ถ้าไม่มีเสียงเพลงก็ขอโทษทีนะผมพอดีผมมาไม่ค่อยชอบพอดีผมไม่ชอบเปิดเสียงเพลงนะผมเพราะว่าถ้าเปิดเสียงเพลงเนี่ยมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้ก็ได้นะครับผมผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ยมันเงียบๆดีครับผมผมชอบ tonmai แกเล่นโรนินอีกแล้วเหรอ
การเล่นโนนิน
ให้มันได้อย่างนี้สิ tonmai รู้ไหมว่าโรนินแปลว่าอะไรต้นไม้แกรู้ไหมว่าโรนินแปลว่าอะไร tonmai ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า tonmai เฮ้ย tonmai ฮัลโหลฮัลโหลเออถ้าเพื่อนผมเอามาแล้วเอาเป็นอะไรวะเนี่ยเอา
All together. Watch the flanks.
มา ซื้อปืนอะไรวะอ่าไอ้นี่ไอ้นี่กัน
I'll take that.
Strikeout.
มา
Engage and eliminate all hostiles.
เออ tonmai ตัวนี้เล่น เอส เอ็ม จี นะมาถ้าไม่มีเสียงเพลงก็ตามนั้นครับผมผมไม่ค่อยชอบเปิดเสียงเพลง
Utility out.
Deploying utility.
Need help. I'm good.
มา
Need help.
แล้วถ้าเงียบๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม
Revive me now.
Enemy spotted.
Your lack of skill is obvious.
Outmaneuvered. I'm good.
โอ้
Utility out.
ผมใจเย็นผมจะใจเย็นที่สุดนะ
Enemies have five lives left.
โอเคนะ ต้นไม้ต้นไม้ได้ยินหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล
Keep up the pressure.
Revive me now. Go here. Need help.
We only have five reinforcements remaining.
มาในคลิปหน้าผมจะเล่นนา
Utility out.
Modern Warfare นะครับผม เล่นเกมละคลิปนั่นแหละครับ มาผมจะไม่เล่นเกมซ้อนนะ
Deploying utility.
อืม
Get me up.
We're out of reinforcements. Overtime. Get that objective.
Need help.
Come on, try again.
forty-five seconds. Get in there.
Utility out.
อืม
thirty seconds left. Get to it.
You miscalculated. Outmaneuvered, clean and simple.
Ten seconds remaining. Get to it. We've been wiped out.
เราแพ้เราต้นไม้ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ หลุด หลุดไปไหนไม่รู้
You're with me.
อ่ะเพื่อนหลุดไปไหนไม่รู้แล้วช่างมันเถอะครับ
I'll take that.
มาเพื่อนหลุดไปไหนไม่รู้ละเราช่างเขาเถอะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทำการวิ่งไปตรงจุด B นะครับผม
Lethal out.
Deploying utility.
Lethal out. What did you expect? Get me up.
Ah, I sprained my ankle.
Lethal out.
Revive down now. Enemy spotted.
Deploying utility.
We only have five reinforcements remaining.
Utility out.
And
What are you doing? On your feet and back in the fight. I didn't say you can die. Now.
enemies behind us. Ah, I sprained my ankle.
อุ้ยมันมาหลัง ขอโทษครับ นะเราเลยแค่ชีวิตสุดท้ายแล้วครับนะ เดี๋ยวถ้าเราตายหมดทุกที
Utility out.
คนน่ะ แพ้ครับแพ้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 
We're out of reinforcements.
เราแพ้แน่นอนครับ
I'm down.
Forty-five seconds. Get in there.
มา
Friendlies eliminated.
เราแพ้ ครับ
That's gonna hurt the bottom line.
ฮะ เราแพ้แบบราบคาบแล้วครับ แพ้ราบคาบครับผม
We're behind. Focus up.
ไม่เหลืออะไรเลยครับมา
I'll take that.
อือฮึ
Objective lost. Regroup and rearm.
อ่ะอ่าเราจะขอตัวลากันไปก่อน ต้นไม้ต้นไม้แกอยู่หรือเปล่า ต้นไม้ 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 ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราทำการ การบายบายนะครับผม เราจะทำการบาย